สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Piston Power วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสุดยอดรถกระบะระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย จีเอ็มซี เดนาลี 2025 เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน จีเอ็มซี เดนาลี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนและหรูหราไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่โดดเด่น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่แบบ C-shape เสริมภาพลักษณ์ความทันสมัยกันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ให้ดุดันขึ้น และมาพร้อมไฟตัดหมอก LED เพิ่มความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่แข็งแกร่งและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว หรือสามารถอัปเกรดเป็นขนาด 22 นิ้วสำหรับรุ่นท็อปสุดมือจับประตูและกระจกข้างแบบโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม บันไดข้างเป็นแบบไฟฟ้าอัตโนมัติที่สามารถยืดออกได้เมื่อต้องการใช้งาน ส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่พร้อมฝากระบะ Multi-Pro Tailgate ที่สามารถเปิดได้หลายรูปแบบเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร จีเอ็มซี เดนาลี 2025 ให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับ ด้วยการตกแต่งหนังแท้แอร์ละลายไม้แท้ คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 13.4 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose พร้อมลำโพงคุณภาพสูงเพิ่มประสบการณ์ฟังเพลงที่สมจริง เบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะพวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อน ในส่วนของมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วน และสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ ระบบ Head Up Display ขนาด 15 นิ้วช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะหลังสามารถพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 และมีที่เก็บของซ่อนอยู่ใต้เบาะ ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Tri-Zone Climate Control แยกอุณหภูมิอิสระสำหรับผู้โดยสารแถวหน้าและแถวหลัง พร้อมช่องชาร์จ USB และที่ชาร์จไร้สาย ด้านขุมพลัง จีเอ็มซี เดนาลี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.2 ลิตรให้พละกำลัง 420 แรงม้า แรงบิด 623 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบ Dynamic Fuel Management ที่สามารถปรับการใช้เชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล Duramax 3.0 ลิตรเทอร์โบ 6 สูบ ให้กำลัง 305 แรงม้า และแรงบิด 673 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดสูงเพื่อการลากจูง ระบบกันสะเทือน Adaptive Ride Control ปรับความนุ่มนวลอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลมีความสะดวกสบายมากขึ้น ระบบเบรกแบบ Brembo พร้อมคาลิเปอร์สีแดงเสริมความสปอร์ตและเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถ ในส่วนของเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย จีเอ็มซี เดนาลี 2025 มาพร้อมกับ Super Cruise ระบบขับขี่อัตโนมัติที่รองรับการขับขี่แบบแฮนด์ฟรีบนทางหลวงที่กำหนด ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน สำหรับราคาของ จีเอ็มซี เดนาลี 2025 รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่น เดนาลี อัลติเมท ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดมีราคาประมาณ 95,000 ดอลลาร์ ซึ่งขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือกเพิ่มเติม สรุปแล้ว จีเอ็มซี เดนาลี 2025 เป็นรถกระบะระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีความพรีเมียมสูงสุด ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล นี่คือรีวิวทั้งหมดของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Piston Power เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป